เสาร์อาทิตย์คอแห้งไม่มีแรงต้องการ cafe สีขาวๆ น่ารักน่ารักคิดถึงย่าน bangna นี่คือ nana coffee roasters ค่ะ มากับหนุ่มพาเวสป้าเก๋ๆ ร้านขาวๆ สไตล์มินิมอล ไปเลย
พาสหายมาทานกาแฟ
ว้าว ceiling สูงนะ แล้วก็ระแนงผนังสูงโปร่ง กระจกเล่น step แบ่ง section ที่น่าสนใจเลยทีเดียว มีจุดให้พักดมกลิ่นกาแฟและเบเกอรี่หลากหลายมาก แถมยังมีอาหารเช้าด้วยนะที่นี่ เมนูของเราวันนี้ค่ะ เราเลือกอเมริกันชีสเค้กหนึ่งชิ้น พร้อมด้วยเครื่องดื่มสบายๆเบาๆ แบบ Tropical Yuzu สีส้มสดชื่น เคียงคู่มากับยูสุมัทฉะค่ะ สีเขียวสดชื่นเช่นกัน สไตล์ cafe เนี่ยเราชอบนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สายคอกาแฟ แต่เราก็ชอบกลิ่นของกาแฟ ชอบความโปร่งโล่งสบาย องค์ประกอบที่จัดและตกแต่งอยู่ในสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่สะอาดสะอ้าน โล่งตา เหมาะกับการพักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์ กิจกรรมสบายๆกับผู้ชายเวสป้าเสียงเล็กค่ะ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อร่อยไม่ลับกับ Enjoywoolife ค่ะ